ปรับเอาน้ำตะขัง
สวัสดีครับ
น้ำเหลือไป
ตามใจแฟนคลับนะครับ
หืม
จัดขี่นะครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้เล่นขี้ <laughs> มันขี้เล่น
พ่อครัวหัวล้าน
มาก็มาใส่ล่างเขาก็มาจอดรถ
เอา แล้วรอส้มนะครับ กำลังอุ่นขี่อยู่โอ้ขี่คักขี่แน่ครับ มันเวียอ่อนอะแก่คักนี่ ใส่อยู่บ่ทัน
หืมเอาอุ่นแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ก็ แต่ซ้ำขี่ที่ก็
เนื้อครับ
มื้ออื่นให้บักเอฟพาเด็กน้อยไปเที่ยวได้บ่
ตับครับ
หืม
ไปนำบ่บอกว่าดีกับอีฝน
ไปใส่ โอ้เป็นแต่เที่ยวเยอะบ่ใหญ่ บ่เป็นตาไปบันไดนะ
ไปที่แรง คนบ่หลายดอก นั่นเอาอัน เครื่องปั้นน่ะของมึงคันสิเอา
แม่งหนึ่งขึ้นลายแต่ว่าแม่งหนึ่งเอาใส่อีกแล้ว
จังสวด
นี่ครับ แก้วขี่
เป็นนางอยู่ติ
เห็น
โอ้ยปรมาจารย์นี่แหละ ของดิบตอบอยู่นี่แหละก้อยปากก้อยเนี่ย <laughs> ตอบดีๆดูนะ ว่าเนี่ยไปช่วยสลับอะ
ของแท้อยู่หรอกเพิ่น ใจเพิ่นพ่ออยากจุงไปเลี้ยงไว้ในท้องพุ่นละ <laughs> มักสดหลายอ่ะ
มาเดี๋ยว
ก้อยจุ
ยินดำดับ ยินดำดับ แต่งเมื่อพ่อไปปะ
โอ้ มาโว้ย
รางวัลอะไร
นั่น มึงกินก๋วยเตี๋ยวมาได้มึงกินกันเลย นี่สวยวะ โอเค คนครับ คน นะเย็นนกมากเลย
ไอ้พุ่งมาท่านมาดอกยีนก
ข้ามง่ายเลยล่ะ
แขวว่องมันนี่แขวว่อง
ว่าแล้ววะ เป็นยังไง
นี่ที่มันมีแขวว่องแล้วเว้ย
ไม่เนี่ย
มันเป็นน้ำ
กัน
ติดหน่วยเหรอไม่บ่
นี่พริกหน่วย กินบ่
เกือบแล้ว ถูกต้อง อันนี้ต้มอะไรนะหัวเนี่ย ต้มเพียไหม
โอ้ยแมงมันเต็มอยู่อันเนี้ยปิดเลยเนาะ
มันไม่ฝา
เนี่ย ครับพี่น้อง เนื้อสดๆครับเนื้อสดๆ เข้ากัน เนี่ย แก้วเหี่ย ขม ขมแห้ง
ทุ่งดีทุ่งดี
นะครับ
สดๆนี่
ทุกคนต้องมีดีนะครับทุกคนต้องมีดีครับบ่มีดีนี่ตายครับ นะครับ
โชคดี
ทุกคนต้องมีดี
โชคดีเยอะกูไม่ดี
เอากินคำมั้ยยังไง กินโซ่เพิ่นจะคำเนาะ
ครับปมมาครับปมเลยมาโอ้ยสุดยอดแล้ว เป็นเรื่องกินหน่วยไม่บ่ล่ะ
คุยคุย
ตุตุตุ
โอ้
I believe I can fly.
ยคักขนาดแบบนี้แหละสัญลักษณ์
เยี่ยม
ของแท้ของแท้เอา
เฮ็ดเองกินเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง ที่บ่ได้เลยเจ้าของเฮ็ดเนาะ
เอาแซ่บครับแซ่บ โอเคครับ ลาพี่น้องแค่นี้กินข้าวต่อกันครับ